สวัสดีครับพี่น้องสุขูสุคนครับ เอามื้อนี้สิไปอำเภอคำตากล้าครับพี่น้องครับ จังหวัดสกลนครครับ ก็สิไปซื้อ ผ้าเศษครับมาเฮ็ดพรมเช็ดเท้าครับ ไปครับ อาจารย์ครับให้อาจารย์เพิ่นพาไปครับพี่น้อง ให้หลวงพ่อพาไปครับ ไปสามคนครับ ไปอำเภอคำตากล้าครับ คอยเบิ่งเส้นทางเด้อพี่น้องเด้อ ไปครับไปนำกันครับพี่น้อง เบิ่งพร้อมกันเลยครับ
ตอนจัน จันจ้อยบ่รู้จักเลย
นะครับ ไปกันสามคนครับพี่น้องครับ อันหลวงพ่อเป็น พาไปครับบ่เคยไปเที่ยวจากจักเที่ยครับพี่น้องครับ นี่สิแล่นตามหลังรถเก๋งคันนั้นครับ เพิ่นสิพาไปครับ หลวงพ่อหลวงพ่อองค์หนึ่งครับพี่น้อง อยู่คันนี้สามคนครับ รถเก๋งคันนั้นเพิ่นก็สิ ไปบ้านครับ เดี๋ยวตามหลังเพิ่นไปครับ เดี๋ยวถึงโซ่ครับพี่น้องครับ ถึงอำเภอโซ่พิสัยครับ แล้วก็จะออกไปทางพอเจริญครับพี่น้อง
เคยมาเที่ยวอยู่แต่ว่าไม่ไม่ไม่ ไปเส้นนี้แหละไปที่ วิสาน้ำ
ไปที่ไปเฝ้าไร่
เออไป เออไประเบิดเผาไร่
ไปทางนี้โซ่
โซ่
พรเจริญ
เออคนคนจะเริ่ม จวดจากเลย
ครับที่ออก ไปเส้นทางพรเจริญครับ ส่งไปเลยครับพี่น้องครับ อ๋อพรเจริญครับพี่น้อง นี่ครับ กายมานี่ครับพรเจริญ แล้วมาฮอด ไฟแดงเนี่ยตรงไปเลยครับ นี่ครับบ้านหนองบัวชิมครับพี่น้อง มาฮอดแล้วครับ โดยนี้กำลังหาโรงงานอยู่ครับเนี่ย กำลังไปถามอยู่ นี่ร้าน ร้านที่เขาเจ้าเห็นแล้วครับ เดี๋ยวหามองอยู่ครับ ครับลังเข้าเจ้าเห็ด
แจ๊ดจะไปนั่งอยู่ปานนั่นลูก
เห็ดโรงงานครับพี่น้อง
ไม่ได้ตักมาหาพุทธได้นะลูก มาเข้ามา
โรงงานเห็ด มุงเห็ด ผ้าห่มครับเป็นผ้ามุงครับ
เนี่ยค่ะ มีอหย่างที่ยังอยู่นั่นเดี๋ยวนี้หน่อยนึงนี่
นี่ครับ
บ่ แจ๊ดมานี่ลูกแจ๊ดยืมลอตเตอรี่ให้แม่ยายใบหนึ่งแล้วลูกแล้ว อหย่างคะ
หลายครับ หลายครับครับพี่น้อง
เย็บให้แม่ยายแล้วแล้วสิพาไปร้อยหน้า เย็บให้แม่ยายใบหนึ่งแม่ยาย
มาเส้นทาง ครับตะกร้า บ้านเพียครับ เอาผู้เรียกครับผู้เชี่ยวชาญครับ <laughs> ผมเรียกขาครับ นี่สีโยนลงมาครับ นะครับ ลังสังครับ
เดี๋ยวจ้ะ นะคะเอาดูกิโลเลยนะจ๊ะในละ บัญชีในใส่ก๊อปปี้พร้อม
วัดซื้อเขียนเรา
จ้า
ครับกิโลครับ
สิบหกกิโล
นี่สิบหกกิโลครับ
อ้าว เพิ่นเทียบกับกลุ่มแม่บ้านสิบหกกิโลน้ำหนักลูกจำนวนทั้งหนา พอได้ออก
<laughs>
หน้าพิมพ์ขึ้นมาเลยก็ได้
เออว่าเปลี่ยนนะ
เออ
นะครับ
เออ
สิบหกโลครับ เทียที่สองครับพี่น้อง
จะเด้อเอาใส่มันหลายแน่
อ่า
จะมวยเนี่ย
ใส่มันหลายโลแน่ละ
อ่า
จะไปสั่งดู
ถูกต้อง
อืม
ตัวนั้นมาแม่นค่ะพ่อ ขาย เด็ดก็ต้องนั่นแหละจ้ะถ้าเอาก็ได้คุณพ่ออยากได้นะโลสี่สิบบาท ขายให้ผืนมุ่งได้เลยจ้ะ อ้าวยี่สิบสองกิโล
ไป ยี่สิบสองกิโลครับทางที่สองครับ
ยี่สิบสองจ้ะหนู มันสิบ่ได้เปิดท้ายคน มันว่าสี่หาร้อยโล
ครับเกียร์ที่สามครับพี่น้อง
ฮะ
ขึ้นมาได้เรียกว่าเอออันนั้น
เพราะ
นี่แฟนเยอะเนี่ย
เออพอเลือกพองัดลงมาได้เลยจ้ะ ก็แม่น
ครับ
เพราะว่าอยากใส่อะไร มันถุงมันว่างหรือว่าอยากใส่ให้อีกดอก ไม่ต้องเอาไปของเพิ่นเด้อลูกเด้อ อ่า
ครั้งที่สามครับยี่สิบเอ็ดโลครับ
อ่า อ่ายี่สิบเอ็ดกิโล
ขายโลไทยก็
อันนี้เป็นผืนมุ้งนี่ค่ะ
เป็นผืนผืนมุงด้วย
โลห้าบาทจ้ะคันเลือกเป็นแผ่นแผ่นกว้าง
เป็นแผ่น
ไม่ได้สิเป็นแผ่นเลยจ้ะนี่สิขายเลยนี่เราเลือก
อ่า อันนี้โลห้าบาท
จ้ะให้ห้าบาทจ้ะ
อืม
คันบ่เลือกให้สามบาทจ้ะพ่อ
อ่า
อ่า เดี๋ยวเด้อ อ้าว
ครั้งที่สี่ครับ
อ้าวบ่จะเอายี่สิบสามจ้ะ ไปมันก็ยา
ยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามกิโล
ยี่สิบสามโลครับครั้งที่สี่ครับ
เก็บไปน้ำเด้อ
จ้ะ
ยาเป็นกำอยู่ได้ล่ะ
อืมแถม
อ่าครั้งที่ห้าครับ
แถมนี่ดอก
หลวงพ่อมานำเป็น นั่นเลยหลวงพ่อไปไปวัด
ว่ามันจะเอาเจ็ดแปดร้อยโลหั่นดอก เอานะคะ
ครั้งที่ห้า
เท่าไหร่คะ
แม่
ได้เห็นบ่ เอา เห็นบ่นะ <laughs>
ตัวยัง
อ่านี่เด้นี่นี่ สามสิบสองกิโลมันสามสิบสองจุดสี่
ครั้งที่ห้าสามสิบสองกิโลครับ
เดี๋ยวจะล่างถ้วย
ครับห้าครั้งครับ ตัวก้อนก็มีอยู่มัดหนึ่งครับ จากโลบหูจักครับพี่น้อง
อ้าวรอคิดตังก่อนนะคะ
รอคิดตังก่อน
เดี๋ยวหาแนวเสือกมาหมักมาแล้วพอตัวนั้นมาแถมที่ลงโตเลยล่ะบนทงโตละมาเลย
สามหกโลครับพี่น้อง
สวยตัวนั้น
ครั้งที่หกครับ
อุ้ยตัวนี้เป็นผ่านั่นเลยตัว
เดี๋ยวไปสามสิบโลครับ ประมาณสามสิบโล อ่ะผมไปจัด
โอเคบ่ลูกต้องถึงเจ็ดร้อย
กระเทินขึ้นทันละเสียคันเอา ยำลงไปรถ
ร้อยห้า
อัดเข้าไป <laughs> อัดเข้าไป <laughs> เอาไป นะครับ เต็มรถเลยครับพี่น้องครับ เราจ่ายเงินเพิ่นครับ
ขายไปให้หลายอยู่ค่ะหาที่โลโลไป
เออ เดี๋ยวรอบหลังเสียมากนี่มาเอาอีก
จ้า ได้ละเทยุสามารถให้ค่าโซเฟอร์ค่าเหยียบเบรกโซเฟอร์อันนี้ละ
เออนั่นแหละ
คุณละอัน
เจไว้เพ้อเพ้อแล้ว
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ก็เพื่อซื้อสองอันมาขาดทุนเลย
จ้า
มันล้างสีมาเอาหรือเปล่า
โทรมาเลยค่ะคำว่าอยากล้ำอันยากก็ได้
ผ้ามุงครับผ้ามุงผ้าห่มครับ
ข้าวห่ม
พระเจ้าเฮ็ดครับ
อันต่อไปนี่ที่เอาใส่ผ้าห่มที่ผลิตจากผ้าเศษมาไว้ขายให้ส่งอันละหกสิบห้าบาทมันจะพอกับมีนะ เอา ให้โชเฟอร์หนึ่งอัน อันนี้ก็สามสิบห้าบาทสามอันร้อยราคา
เออคนแถมให้ครับ
น้ำหนักอยู่ที่หกสิบขึ้นไปก็นอนได้ค่ะรุ่นนี้นะว่าแต่เสื้อผูกมันดีเด้อ
ครับ แถมให้ครับให้โซเฟอร์ให้
ขอบคุณละลายจ้ะพ่อ
ซื้อครับอ่าสวัสดีครับ
ปลอดภัยจ้า
แต่ละอันเพิ่นพาคนมานำเดี๋ยวผลิตสารเพชร
อ่า ครับซื้อของแล้วครับ วันนี้สิไปบ้านหลวงพ่อครับ นี่ครับ
อ่า
สีบ้านหลวงพ่อเนี่ย พยายามบ้านเพิ่นครับ
ฮะ
ตอนนี้เขาลักไปครับ ลักไปบ้าน หลวงพ่อเพิ่นมาน้ำครับ เพิ่นพามาครับ
นั่งแล้วรถกำลัง
เลยพาเพิ่นไปยามบ้านเลยครับ
ออกจากหนองบัวสิ
นี่ครับมาบ้านแล้วครับ บ้านตาธาตุครับ บ้านหลวงพ่อนี่ครับ นี่ขนของมาครับ เดี๋ยวมารถหนึ่งครับพี่น้อง เลยเลยมาหา มาบ้านหลวงพ่อ ที่มานํครับ พาเพิ่นมายามบ้านครับ นี่ครับเพื่อนซาดเพิ่น สุพี่สุมน้องเขาเจ้าครับ
แห้งไว้แล้ว
รู้ใครกินเกลืออะไร
มันมาไม่หรอกเผื่อสีว่าอะไรโง่เบื่อเก่ง
ใส่หม้อ
ครับนี่เฮียนญาติหลวงพ่อครับพี่น้อง กำลังต้อนรับ
มองลงไผ่แล้ว
ใส่นองพายก็ได้ใส่ พาย
ใส่ใส่ภายใต้ใส่ว่างดงได้ขนาด
ปิ้งปลาย่างเนี่ยครับต้อนรับครับ
กุ้งฉี่เขาจนได้มาขอน
ไปเอาลงประเดกเบิดตาตัวใหญ่
ปลาคอกระโตห้า
เพื่อนซ่านเพิ่นครับพี่น้อง
ปลาบุ้ง
เอาลงกันประเดกมีแต่ตัวจำ
เฮ็ดสม
ปลาคุยล่ามปลา
ปลาคุยล่ามดอกสะอ่อนปลาคุยล่ามตัวเดียวกันลาบพักกันกินจนว่า
โอ้
คนกวน
ปลากระล่ำ
คักกันเนาะปลากระล่ำปิ้ง อืม ปิ้งแห้งแซ่บแล้ว อืม
แซ่บ
อืม
ตามพระเจ้าเขาจะตามว่าแซ่บเด้อ
มาเกียร์เกียร์
ครับกำลังหาข้าวหาน้ำ ไปกินครับพี่น้อง
จมอะไรนี่เดี๋ยวเขาจะเอาซ่อนไป เอาเกียงไปหลิงมาซะ
เลี้ยงหมูป่าอยู่
เอาจิโจเกียงไปไว้
มีซุ้มพี่ซุ้มน้องเขาเจ้าครับ
โอ้เลี้ยงแต่หัว
หลวงพ่อหลวงพ่อพระลูก ครับให้เพิ่นพามาครับพี่น้อง
ขายสิบหนึ่งเหรอ
เพิ่นพามา
หลายแสนได้
ไม่สิบตัวได้แสนเดียว
มาซื้อ
บ่
ผ้าเศษชุดพรม
ขายถือแค่
ก็เลยเลยมาครับเลยมาบ้านเพิ่นครับพาเพิ่นมายามพี่ยามน้องครับ
ลูกมัน
นี่ครับเฮียสั้นพี่น้องเพิ่น
เขาแยกแต่เขาขายเขาสองสามตัวเป็นแสน
ไม่
ข้านเลี้ยงแล้ว ของยายล่ำเหลือขายได้เงินเท่าไหร่ก็ยามัน
กลับแล้วครับพี่น้อง กินข้าวกับเพื่อนแล้วครับ แต่สิกลับบ้านครับพี่น้อง ขึ้นรถเลือดลอยครับสิกลับบ้านครับ
โอ้สบายสบายเดี๋ยว
เราอยู่งานตอนเดียวนี่พาเขาต่อรถกาฬสินธุ์ก่อน
เออเออค่าค่าเนื้ออะไรเดี๋ยวน้ำเส้นโก้เด้อว่า
เออบ่ย่างบ่ย่าง
เท่าใดฮะ
บ้านกระทาดบ้านหลวงพ่อ หลวงพ่อที่มากันครับนี่ครับ เฮียนพี่น้องเล่าครับ รถจอดอยู่เฮียน ญาติของเพิ่นเลยครับนี่ เอาฮอดบ้านแล้วครับพี่น้อง <laughs> กำลังขนลงครับ ครับ ไปบ้านแล้ว โอ้แล้วลงลงลงทางครับพี่น้อง <laughs> ลงทางไปต้อง สามสิบโลเลย เดี๋ยวมาถึงบ้านแล้วครับ เอาสิปิดคลิปแล้วครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กด ติดตาม เพื่อมีกำลังใจ ให้คลิปใหม่ๆเด้อพี่น้อง ไปแล้วครับ บ๊ายบาย